จ้ะอีนี่เนาะ
ครับ
42ก็ถูก41ก็ถูก02ก็ถูก <laughs> ถูกนำนำนำกันบ่บ่ถูกหลายเนาะคนบ่มีซ้ำเนาะค่ะ 93ก็ถูกถูกตลอดมาเลยค่ะ
โอ้ โอ้
นะให้เซาซาว่าซั่น
บอกแม่นหลาย
จ้ะ
โอ้
ย้านเขาว่าให้
เทิงผู้ก็ถูกตลอดจนได้เขาไล่หนี
ถูกจนเขาไล่หนี
ถูกผู้บ่เอา
กี่งวดแม่ ถูกเขาไล่หนีเนี่ย
ตลอด มากำใดก็ถือกำนั้นพันพันที่เขาในป่านี่เพิ่นสิไปเอาตลอดเพิ่นก็สิซื้อของไปฝากเทิงผู้
ครับครับ
เจ้ามือเจ้าหยังลงไปบอก
ส่วนมากสิถูก
อ๋อ
เพิ่นบอกให้เซาซาเพิ่นบอก
ตรงๆบ่
เจ้ามือบอกให้เซาเลย
เจ้ามือบอกให้เซา
จะได้พาผัวขึ้นบ้าน เข้าบ้านไปบ้านบ่อย
โอ
ส่วนมากเขา
้
คือ ปู่เพิ่นชอบมาบอกเนาะค่ะเนาะมาบอกเที่ยละโตเนาะค่ะ
จ้า
อันนี้คุณแม่อิหยังก่อจ้า
โอ๊ยแม่แดงค่ะ
คุณแม่แดงโอ
แม่แดงครับ แม่แดง แม่แดงสวัส้ดีครับผมสวัสดีคร
จ้าสวัสัดีจ้
บ
อย่าเหยียบนะ
า
ครับผม
มันเยี่ยม
จ้า
ก็เป็นวันนี้มาตามถึงบ้านเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ มาถึงบ้านคุณแม่เลยนะครับ คือไม่ได้ออกไป
ค่ะ
จ้ะ
นาไปสวน
บ่ได้ไปนาแฟนบ่อยู่
อืมคุณแม่เพิ่น
แฟนไปไหนครับผม
ไปไปขุดมัน
โอ
อยู่ข้างอุด้รค่ะ
ไปขุดมันนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกไปนะแม่เนาะ
จ้า
ครับ หลังจากที่รอบก่อนฝันว่าได้คานอ้อมโพน
อืม ค่ะได้กลับมาบ้าน
ฝัน
เออ
พอตื่นขึ้นได้ฝันว่า
อา
คนมาทัก อุ๊ยทำไมถึงแก่จังว่าซั่นว่า
อืม
ทำไมถึงแก่ว่าซั่นอุ๊ยแก่จั่งใดบ่แก่จั่งใดจะเข้า60แล้วว่าซั่นว่า
โอ้ก่อนก่อนแม่จะไปนะแม่ฝันว่าจั่งใดก็ค่ะ ไปหาปู่อยู่
ว่าแฟนพาไปเพิ่นบอกให้ไปคลานอ้อมโพนจ้ะ
โอ
แล้วก็ไปนั่งเอาเพิ่นสิให้เพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดให้เพิ่นว่า
้
ครับ
อืมปู่ดงในเราน่ะ
ก็เลยพากัน ก็คิดว่าฝันเล่นก็บ่เคยว่าฝันจริงว่าก็สิอยากอายเนาะก็บ่หึงเนาะย้านเพิ่นว่าให้เนาะ
เออบ่เป็นหยังค่ะ
พอกลับมาก็เลยฝันว่ามีคนมาทักอยู่ในสวนนั่นล่ะ เข้าไปสวนนั่นแหละ
ครับ
จ้ะ
ป๊าดคือเฒ่าแท้ว่าซั่น
อืม
บ่เฒ่าใดอายุสิเข้า60แล้วว่าซั่น
โอ
แต่อายุบ่ถึง
้
โอ
อายุแค่อั่น
้
อั่น57
ห้าสิบเจ็ด
อื
จ้ะ
ม อายุจริงๆน่ะ 57
จ้ะ
เขาทัก
ก็ทัก
โอ
แต่เก่าคันปู่เพิ่นบอกแม่นี่คือ
้
จ้ะ
หางเดียว
จ้ะ
บอกโตเดียวออกเลย
จ้ะ
อือแต่ว่าฝันว่าไปคานอ้อมโพน
ก็เลยไปเห็น13นั่นแหละ ก็เลยว่าเห็น13 นั่นแหละค่ะ
เห็นสิบสาม
โอ้ที่วัน
เลยว่าฝันเห็น
ตัวเดียว
วันนั้นเห็น 13อยู่ต้นไม้
13 ตัวเดียว ก็เลยกลับมาบ้านบ่ได้บ่แม่นเลขล่างบ่ค่ะบ่แม่นเลขบนบ่
ครับ
อืม ค่ะเหลือสิบสามตัวเดียว
อันนี้ก็เลยว่าเจ้าของข้านกับซี
ครับ
น้ำซีก็เลยตีนว่าซีหกศูนย์
สี่หกศูนย์
จ้า
460
สี่หกศูนย์ป้าดอีแม่ข่อยจุดธูปเมื่อวานนี่ได้หกสี่ศูนย์อยู่หน้าศาลปู่
โอ้
คือสิตรงกันแท้
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะครับเนาะตรงกัน
จ้า
บ่ดี
เลย
อันนี้คือว่าฝันจริงๆ
อืม
ครับผม
ฝันว่า
เฮ็ดจริงเด้อ
กันในงานไปว่า เอ้า คือเฒ่าแท้มันเลยมึงมันนี่คือเฒ่าแท้แต่บ่รู้ว่าเป็นไผ
ครับ
เออ
จ้าเลยถามมาบ่เฒ่าจังไดสิโลอายุสิเข้าหกสิบแล้ว
อืม
เออ อืม
นะ
แล้วแม่ก็เลยเอา
แต่
4 มาใส่ข้างหน้า
สี่ก็เจ้าของข้านสี่กับของกับน้ำสี่ค่ะ
ครับ
อืมอืม
460
จ้า
โอ
แบบว่าค้วามบังเอิญเบิกทรัพย์นั่น
บังเอิญเลยเนาะ
ค่ะ
จุดเลขธูปเนาะมื้อเช้าลงตามลาวเนาะได้หกสี่ศูนย์แม่แม่
เออ ตรงกันเลยแม่ โอ้
หน้าศาลปู่
ขนลุกเลยครับผม
แต่ว่าตุ
ตอนนั้นแม่ทราบทำได้บ่แต่พันเห็นสางอันอันเห็นหางพญานาคบ่แม่ทราบเห็นพันเห็นหัว
ครับ
มือเดียวกัน
แม่น
เอ
จำได้บ่
ฝัน หนูฝันเห็นหัว
อ
อุ้ย
พญานาคอยู่โพ้น
เลยมากันเว้า
ครับ
คาดกระเห็นหางพญานาคว่าสั้น
ครับ
เออ
แม่ทราบก็ได้หัว อันนี้ก็ได้หาง
ครับผม
อื
มื้อนี้ก็มาสั่งโตกันอีก
ม
ตรงกันอีก
แม่ว่าสิบ่ใจใส่กันบ่
แม่นอยู่ครับแม่
จังว่าสิบ่ออกเลขไงซะบ่
ค่ะ
แต่ว่าเบิกทรัพย์พอจุดตำลาวมื้อแลงขอตำลาวเด้อปู่ได้หกสี่ศูนย์
จ้า จ้า
อันปล่อยไปแล้วเด้มื้อเช้าบัดนี้มา แม่เว้าให้ฟังอันช่วงแรกนี่บ่ได้ฮู้มาก่อนเด้ว่าแม่ได้ตัวนี้
จ้า
ตัวใดก็แม่
ตรงกัน
460
สี่หกศูนย์
ครับ
บ้านเลขที่ก็เดี๋ยวนี้หนึ่งหก
164
สี่ค่ะบ้านเลขที่ใกล้ด้วย
กับหมู่ 10
หกสิบยันยันเป็นหกสี่สี่หก
โอ้ 164 กับ 10 ด้วยเบิกทรัพย์
ก็ได้เด้ค่ะ
ตรงกันเลยเนาะแม่เนาะ
ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่บ่
นี่ เลขที่บ้านพ่อ
อืม เลขที่บ้านด้วย
ค่ะ
หนึ่งหกสี่บ่
กับ 10
จ้ะ
เอามันผิดแต้มเดียวนึงตัวนี้อันคันของเพิ่นเป็นหนึ่งคันศูนย์นี่มันตรงกัน
ใช่
ค่ะ
อืม
เลยอาจจะมาหกนะ
งวดนี้
ค่ะ
อืม แต่ว่าแม่ชอบนี่ก็คือว่า
แต่ว่า
460
กะพันได้แล้วก็ได้มาบอกบอกลูกว่ามาก็บ่ฝันจังซี่ว่าซั่น
ครับ
ว่าจะไปโอ้ไปบอกว่าก็บ่กล้าย้านฝันไปจั่งซั้นเนาะ
วันนี้มาตามถึงบ้านเลยครับคุณแม่
เอากลับหัวลงกับสี่เก้าศูนย์ได้โอปออืม
490 ใช่ อืม
ของเพิ่นจะมักปีนหัวของปู่อยู่หั่นนะ
จ้ะ
เพราะว่ามาเบิกทรัพย์อันมาปะแปลงที่แรกๆคุณแม่ เพิ่นให้มามื้อนั้นหกศูนย์แหม
อืม
มันออกเก้าศูนย์แหม
อืม
เออ ให้ระวัง
บอกกับลูกจนเอาใบให้ลูกมึง
ครับ
เมื่อนั้นน้ำมึงดูนี่ แม่ว่าสิซื้อสี่สามแม่เขียนตักสองหม่องสองแท่สี่สามมาซั่น
อืม ครับ
อืมบ่มีเงินมาซื้ออีกว่าซั่น
ครับ
มารอบสองอีกน้ำแม่ว่าสิซื้อหกสาม
อืม
มันบอกลูกไง
ครับผม
แม่บ่ได้ซื้อดอกก็เราบ่ซื้อก็บ่ซื้อดวงเราบ่ถึงว่าซั่นว่า
เมื่องวดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แม่ได้มาหลายงวดแล้วเหรอครับแม่
จ้ะ
มีแต่บอกเขาอย่างเดียวใช่ไหม
ตามลูกโลดพากันเล่นเอาแต่เอาเลขทั้งนั้นพากันว่าพาลูกไอ้ตาแดงคันคันแม่ฝันแม่บอกให้ไปซื้อเราสิซื้อทันทีเลยเดี๋ยวมา นอกจากเรามาว่าซื้อจังไดก็บ่ถูกแล้วก็เออก็สิบ่ถูกแล้วเลย
อ๋อ เพราะถ้าเกิดน้าแดงบอกว่าซื้อซื้อตัวนี้ซื้อไม่ถูกคือไม่ถูกเลย
จ้ะ
แต่ถ้าเกิดบอกว่าถูกคือถูก
จ้ะ กันแล้วเงียบเราไปซื้อปุ๊บโอเคได้ทั้งล่างนี่ก็ได้ทั้งล่างทั้งบนเลย
อ๋อ ได้ทั้งล่างทั้งบนเลย
จ้ะได้
ครับ
ฝันฝันย่ำฝันจังใดก็แม่ทวนอีกเนี่ย
จ้ะ ฝันจ้าฝันว่าออกจากพูนมาบืนตอนแรกเนาะค่ะเนาะฝัน
ครับ
ฝันว่ามีคนมาทัก ผมยาวๆมาทักยังบอกมาว่าก็เลยว่าว่าอุ้ยเจ้าคือเฒ่าแท้ว่าซั่นว่า
ครับผม
ว่าเฒ่าจังไดสิเข้าหกสิบหรอก
โอ้
อืมในฝันหั่นนะ
ก็เลยเป็นที่มาของหกศูนย์
จ้า จ้า
แม่ก็เลยเอาสี่ใส่สี่ก็คือเราไปคาน
จ้าสี่โตเจ้าของสี่ก็ข้านเจ้าของข้านอยู่แล้ว
เป็นสี่หกศูนย์
อืม
สี่ศูนย์จ้ะ
อืมแต่อายุของคุณแม่คืออายุห้าสิบเจ็ดปี
ถาม
ห้าสิบเจ็ด
อืม อายุเราแต่แท้นะฮะสิบเจ็ดยี่สี่ก็ถ่า
ครับ
จะมาถึงหกสิบอีกสามสี่ปี
หลาย
ครับ
สามปี
อืม คือคุณแม่ย่างบ่ค่อยได้บ่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ข้าน
เป็นเป็นปวดขาเป็น
เป็นมาแตะน้อย
อ๋
โอ
ปวดโอมาแตะน้อย
อครับผม
้เป็นมาแต่น้อยเด้อบ่แม่
ค่ะ
ลูกว่าแม่เพิ่งเป็นเดะนี่
บ่เพิ่นอาจสิเลี้ยงมาซื้อจั่งซี้ล่ะคันบ่มีเงินจั่งซี้ก็พากันซื้อเลขก็ซื้อไปเพิ่น
อ
เออ
จะเลี้ยงจั่งซี้ค่ะ
ืม
ครับ
ถามดูถามลูกดูถามผัวหนูโลด
คัน
ครับ
จ้ะ
บ่มีเงินซื้อกินนี่ก็ถูกเลข
เพราะว่าสิบ่กล้าบอกคนอยู่บ้านนี่จนจนตัวว่าบ่ถูกเลขบ่ถูกเลขเขามาถามจั่งใดก็บ่ถูกบ่
เออ
บ่กล้าบอกเขาย้านเขาว่า
ถูก ก็บ่กล้าบอก
ย้านเขาว่าให้
อยู่เทิงภูก็ถูกตลอดจนได้เขาไล่หนี
ถูกจนเขาไล่หนี
จนเขาบ่เอาแล้ว
กี่งวดแม่
เออ
จ้ะ
ถูกเขาไล่หนีเนี่ย
ตลอด บาคำใดก็ถือคำนั้นพันพันที่เขาในป่านี่เพิ่นสิไปเอาตลอดเพิ่นก็สิซื้อของไปฝากเทิงภู
ครับ
ค่ะ
จ้า
อ
โอ
แต่ว่า
ื
้
เนาะดวงมันสิคือกันบ่เนาะตรงนี้เนาะ
ม
ก็คือบอกเขาอย่างเดียว
จ้าบอกเพิ่นก็ซื้อมาให้บัดนี้
ค่ะ
ครับ
เจ้ามือเจ้าหยังลงไปไป
ส่วนมากสิถูก
อ๋อ
บอกให้เซาซะเพิ่นบอก
ตรงๆบ่
เจ้ามือบอกให้เซาเลย
เจ้ามือบอกให้เซา
ก็เลยพาผัวขึ้นบ้านเข้าบ้านไปบ้านบ่
ส่วนมากเข้าตรงๆ
บ่
โอ้
บ่คุณแม่
จ้า
เข้าตรงๆเลยบ่
จ้าคันฝันว่าอั่น
อืม
มาซ้ำจั่งซี้บางคน บางคนฝัน อั่นฝันจั่งซี้เนาะสามห้าสามติบางคนก็มีได้ยินสามสามห้าติแล้วแต่บวชดวงของคนกัน
อืม
ครับ
อาจารย์บอกไปก็ตรงเป๊งโลด
โอ
อ่าที่สี่
อืม
้
ห้าห้าสี่จั่งซี้
ครับ
ออก ก็ว่ามันก็บ่ได้คิดอิหยังของหลายเนาะ
ครับ โอ้ ก็คือว่าบอกเขานี่
จ้ะ
จนเจ้ามือให้หยุดเลยเหรอครับแม่
จ้ะหยุดอยู่เทิงภูให้เซาเลย
เขา เขาบอกว่าจั่งใดแม่
นะให้เซาซะว่าซั่น
บอกแม่นหลาย
จ้ะ
โอ
แต่แดง้คันคันเลาบ่เฮ็ดผิดเลาก็จะออกบอกตลอดเพราะว่าทอดไปสร้างวัดพู้น
ครับ
จนให้อั่นแต่กี้เพิ่นบวชเนาะแต่กี้เนาะเว้าตามตรงแต่กี้เพิ่นบวช
ครับ อืม
เพิ่นสร้างวัดสร้างวาเพิ่นให้เลข
อืม
นี่เพิ่นมากินเหล้า
โอ
เนาะเสียญ้อนเหล้าจ้ะ
้ ครับแต่ แต่ว่างวด 21 อะ ท่านก็ให้แม่นนะ เข้าอยู่นะ
จ้ะ
น้าแดงครับ
เขาเราให้แม่นอยู่
แม่นคันเลานั่งอันนั้นให้พยายามให้เลานั่งทำนี่ได้บางทีเอาเงินให้เมียซื้อนี่เมียบ่ซื้อก็ดวงบ่ถูกอะ
โอ้ ครับ
ก็ถูกสามตัวออกสามตัวของเลาโลด
อืม เคย เคยบอกถูกเนี่ยกี่งวดติดครับแม่ครับ?
จ้ะ จ้ะอยู่นี่เนาะ
ครับ
42ก็ถูก41ก็ถูก02ก็ถูก <laughs> ถูกนำนำนำกันบ่ได้บ่ถูกหลายเนาะคนบ่มีซ้ำเนาะคะ
โอ่้ ก็คือ
อืม
ถูกค่ะ93ก็ถูกถูกตลอดมาเลยค่ะ
โอ้ ถูกจนเจ้ามือให้หยุด
แต่ บ่อยู่เรียนแต่เพิ่งมาอยู่นี่ซื้อ
อ๋อ
เพิ่งซื้อเรียนที่เว้าเรื่องอยู่นี่ค่ะ
อยู่นี่แล้ว
ค่ะ
อยู่นู่นให้หยุด อยู่นี่ก็ถูกตลอด
จ้ะว่างหั้นก็
อันอยู่อยู่ไสก็เจ้ามือเจ้ามือให้หยุดน่ะไปอยู่ไส
จ้ะ อยู่ในบ้านเขาเจ้านั่นแหละค่ะ
โอ้เขาเจ้าสั่งหยุดเลยบ่
จ้ะ
มันเป็นหยังแม่มันถูกดูบ่
ว่างหั้น62อั่นก็ซื้ออั่นก็ซื้ออั่น6อัน29
ครับ
อืม
ตอนมันออก962อะ
ถูกสามตัว
ครับ
จ้ะ
ถูกสามตัวสองตัวตลอด
สามตัวตลอดอืม
โอ้
บ่หั้นบอกตลอด
บ่กล้าบอกไผ
ส่วนมากจะ 3 ตัวเหรอครับแม่?
ว่าหั้นก็อั่น53ก็593ก็ได้ซื้อสามมื้อ
อืมล่าสุดนี่ถูกตัวใดก็ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนี่
บ่ซื้ออั่น36ค่ะ
แต่ได้มา แต่ แต่ไม่
อ
จ้ะได้
ซื้อ
ืม
กับ 43ก็บ่เอา
คือว่า โอ้ ถือว่าได้
แต่บอกลูก
เอาแม่
ตามนี้เนาะแม่เนาะ
นี่แม่นโพดบอก
ให้แม่ต้องยกให้โอ้โอ้พ่อโอปอก่อน
โอ๊ ย ๆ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 
ว่าหั้นมีเงินน้อยน้อยก็พาลูกไผไปซื้ออั่น
ให้เพิ่นยกให้แน่
อาคุณแม่คุณแม่
41 ก็พากัน
เจ้าอย่าเหยียบ
ยกขึ้นหน่อย
ถูกค่ะ
แป้นไม้นี่อ่าคุณแม่ยกขึ้นอีกแน่จ้ะ
เนาะค่ะเนาะมึงตามดวงเนาะค่ะเนาะ
แม่ยกยกขึ้นอีกแน่
อยู่ที่ดวงครับแม่ครับ
จ้ะ
ยกขึ้นใส่หน้าเอิกนี่เออ
แม่แดงนะครับ
จ้าแม่แดง FC ตามให้แล้วนะ
จ้ะไม่แดกนะหำ
อืม ถูกจนชาวบ้านมาขอ
จ้ะ
ก็ต้องบอกว่าไม่ ไม่ถูกใช่ไหม?
จ้ะอยู่บ้านอยู่หลัก18จะบอกว่าบ่ถูกเลย
ทั้งที่เราถูก
จ้ะ
<laughs> เพราะว่าคนมาหลายนะแม่เนาะ
จ้ะบ่ไหวนะ
อืม ใช่ ถ้าเกิดมาแล้ว เออ ให้ค่า
จ้ะ
น้ำวงน้ำหวานยังพอว่านะแม่เนาะ
อืม
อืม พอมีกำลังใจบอกนะแม่เนาะ
เจ้ามือสิสั่งหยุดว่าติ
เจ้ามือจะสั่งหยุด
จ้ะ
อ่าของคุณแม่
ก็เป็นแนวทางเนาะ
อยู่บ้านเพิ่นคันว่าบ่บอกนี่เขาเจ้าสิบ่ขายให้ก็สิให้ผัวนำซื้อ
เอ
โอ๊้
ย ครับ
เขาสิบ่ขายเลยบ่แม่
อา ก็ฟังเนาะคันมันเข้าก็สิมึงให้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ครับ
แม่ยกถ่ายคลิปอีกแน่จ้า
ค่ะ
เอา
ค่ะ
มีโชคมีลาภกะคอยว่ากันเนาะคุณแม่เนาะ
เด็กวิ่งมักหกเด้อจ้าเด้อ
ค่ะคืออ่ะแม่
แม่ เด็กวิ่งน่ะมักหกค่ะ
ยกขึ้นอีกนะฮะ
มักหก
อีหยังก่อนแม่
เด็กวิ่งมักหก
ถ้าเลขวิ่งวิ่งหกเลย
อ่า
แม่อันมักตัวใดที่สุด
มักหกเด้แต่หกศูนย์นี่ล่ะเนาะ
กาว่าสีซื้อนี่ หกศูนย์ศูนย์หกสี่หกศูนย์เนาะค่ะแคปไว้จดไว้นะคะ
ค่ะ มักหก
FC โค้งสุดท้ายแล้วเนาะคุณแม่ค่ะ
จ้าโอ้ยให้เป็นน้ำดวงน้ำโชคเด้อจ้าเด้อที่มาฮอดบ้านเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกจะซูมให้ก่อนจับนิ่งๆก่อนนะโค้งสุดท้าย
ค่ะ
เอาให้แม่จับนิ่งๆก่อนลูกกำลังแคปไว้เด้อพี่น้อง
จ้า
ค่ะ ส่วนมากบอกเขาอย่างเดียวเขาถือเขากามาให้ค่ากับเขาวเนาะ
ถือบ่ถือก็ว่ากันเด้อค่ะเด้อ ก็ถือก็สิตามหาให้ดอก
ค่ะมันมันๆ
จ้า
ก็ได้ค่ากับเขาวเนาะแม่เนาะ
จ้า